มีคนบอกขมิ้น จ้า
ก็เป็นอันนี้คือเรื่องเล่าแล้วกัน
จ้า
เป็นหนึ่งเรื่องเล่าที่แบบ
พยาบาลหิวช็อกชิป
อ๋อ คิมบอกว่าคิมส่งข่าวมาว่าให้ออกไปก่อน
อ๋อ
เหรอ
จากเรื่อง18บวก
หรือว่าให้ออกไลฟ์ตอนนี้เหรอครับ
ออกจาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คุยได้เรื่อง
ไม่ไม่ไม่ให้เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
อ๋อ
ได้อยู่เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
เมื่อกี้เฉยเต็งเขียวอยู่
ไม่แล้วคุณพยาบาลทำคุณพยาบาลทำ
18 บวกโอเคโอเคโอเคจ้า ซีดก็ไม่ได้ซีดก็ไม่ได้
เปลี่ยนเรื่อง
โอเคจ้า
ซีดเผ็ดได้ปะ
เปลี่ยนเรื่อง
อะไร
ไม่ทำเสียงก็ไม่ได้
อ๋อ
ทำเสียงซีดซีดอะไรก็ไม่ได้
เราว่า
เดี๋ยวปิวแล้วกลับมาไม่ได้
อ่ะ
เดี๋ยว
ปิว
ภาษามือ
ปิวเดี๋ยวปิว
มันเอากลับมาไม่ได้
ครับครับปิดเรื่องครับ
อืม
แหมเรื่องอื่นก็มีตั้งเยอะ
เรื่องอื่นก็มีอะไรบ้างครับ
ไปไม่ถูกเลย
งานตอนนี้ก็ได้อะ
อิวแน่ๆมีแต่คน
ไม่ต้องมาปิวแน่
มีแต่คนให้กำลังใจ
มีแต่
อย่าดิอย่าปิวเพิ่งไลฟ์ได้
ให้กำลังใจจริง
เริ่มนะเราเพิ่งเริ่มเราเพิ่งเริ่มนะ
เพิ่งเริ่มเองอ่ะอย่าปิวเลยนะครับเป็นวิธีทำมากิน
เพิ่งเริ่มมือใหม่นะ
สุกี้สุกี้น้ำสุกี้น้ำทุกคนบอก
ใหม่ของผม สุกี้น้ำได้ใช่ป่ะไม่ใช่ว่าปิวอีกอ่ะ
สุกี้น้
AI เทค
AI เก่ง
เก่งเก่งกันไป
เฮียอยากไปเที่ยวไหนมีคนส่งมาถาม
ก็ ตอนนี้เหรอ
ใช่
ตอนนี้อยู่กรุงเทพอ่ะ
อยากไปเที่ยวไหน
เที่ยวไหนเหรอ
อยากไหมช่วงนี้อยากไปทะเลไหมหรือไปไหน
ช่วงนี้ยังไม่อยากครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ ค่อนข้างทำงานเยอะเหมือนกันก็ มันแข็ง
อ๋อมันแข็ง
<laughs> คือมันแข็งมันเช็ดไม่ได้พี่
โอ้มาไม่ได้เอากระเป๋ามา
มันต้องเอาไอ้นั่นบางๆหน่อย
หมดแล้ว
อย่างนี้โอเค
หลบหลบหน่อย อยากแบบขนตา ขนตาขนตาใต้ตาข้างขวา
เนี่ย
ข้างขวาตาขวา
ออกมาออกมา
นั่น ออกมา
เลยเขาบอกว่าให้เฮียพูดว่า I love TikTok
โอ้ยตายละ แล้วมัน ไม่ออก โอ้ยนี่
ออกไหม
ำหรอคะ
ให้พูดว่าอะไรนะ
ไม่รู้ I love TikTok
I love TikTok
TikTok Thailand
I love TikTok Thailand
ถุงมือ
Please don't throw me away I love you เมื่อกี้พูดเล่นพูดเล่นนะครับหยอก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  TikTok Thailand อย่าทำผมปิว
ใช่ใช่พูดแบบนี้แหละ
I love TikTok I love TikTok I love TikTok Thailand
ทั้งคลิปเลย ทั้งเดียวอะไร
I love TikTok ไม่ก็เล่าก่อนไงเล่าแล้วค่อยพูด I love TikTok
อ๋อ
พักเบรกโฆษณาด้วย I love
ไม่ได้
คือ
TikTok
ไม่ได้เหรอ
ตบหัวรูปหลัง
ไม่ได้
เราหัวแล้วรูปหลัง Oh sorry ไม่อาจจะพูดดังไปฝรั่งมองนะครับงั้น
อยู่เป็น
ก็ไม่ได้เหรอ
บอกอยู่เป็น ไม่ได้
เผ็ดพริกก็ไม่ได้
AI เก่ง AI เก่ง จับปากกายังโดนเลยนึกว่าจะ
หนักหนัก